สวัสดีค่ะจ๋านะคะ วันนี้มาที่ Skin Design Clinic กัน ก็มีปัญหาเรื่องแบบหน้าหย่อนคล้อย เรื่องแก้มห้อย เรื่องเหนียง ถ่ายรูปแล้วมันไม่ได้มุมเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตัวของ Ultraformer ทรี เพื่อเป็นการยกกระชับหน้าให้แบบได้รูปมากขึ้น ไม่เคยทำมาก่อนเลย ตื่นเต้นมาก เราเข้าไปดูกันดีกว่า
ก็ของน้องจ๋าวนะคะ ก็คือมีปัญหาเรื่องแก้มเนาะรู้สึกว่าแก้มเยอะแล้วก็ห้อยลงใช่ไหมคะแล้วก็มีปัญหาชั้นไขมันใต้คอ
อืม ใช่แล้วค่ะ อืม
อาจจะมีแก้มฝั่งนี้ดูเยอะกว่านิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้ช็อตในฝั่งนี้มากกว่าข้างนี้คิ้วจะตกกว่าข้างนี้นิดนึง
อืม ใช่ใช่
ต่อจากนี้เป็นข้างนี้เนาะ
อ๋อได้ค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดอะสามหัวด้วยกัน ก็คือจะเป็นหัว สี่จุดห้า หัว สาม แล้วก็หัว สอง
หัว สี่จุดห้า เนี่ย มันก็จะไปตรงกับชั้นที่เราเรียกว่าชั้น สมาร์ท พยุงผิวหน้าเราให้ยกขึ้นนะคะ เราก็จะไปกระตุ้นให้คอลลาเจนในชั้นนี้เนี่ยมันสร้างมากขึ้นเนาะ ในบางคนที่เขาเป็นร่องแก้มลึกๆเนี่ย
อืม
มันเกิดจากหน้าเรามันคล้อยลง มันก็เลยเห็นร่องแก้มชัดขึ้น ตัวนี้พอแก้มเรายกขึ้น
อืม
ร่องแก้มที่เห็นเหมือนลึกๆเนี่ยมันก็ตื้นลงไปด้วย
อย่างที่คุณหมอได้บอกไปนะคะว่าตัว Ultraformer ทรี อ่ะจะเป็นการยิงพลังงานลงไปชั้น Smash ที่เสถียรกว่าตัว HIFU แล้วก็มีความถี่ที่แบบมากกว่าเนาะได้ผลที่ชัดเจนกว่าและอยู่ได้นานกว่า
ความลึก สามมิลลิเมตรเนี่ยมันจะลงไปที่ชั้นไขมันใต้ผิวหนังของเราพอดีนะคะ
อืม
มันก็จะไปช่วยทำให้ตัวเซลล์ไขมันใต้ผิวหนังเราเนี่ยมันหดตัว แล้วก็ไปทำให้ตัวเซลล์ไขมันเนี่ยแตกสลายไปด้วย
อืมอืม
ผิวเราก็เลยกระชับมากขึ้น หัวสองเนี่ยเขาก็จะตัวหัวเขาจะเล็กกว่า เขาไว้ทำรอบดวงตาโดยเฉพาะว่ารอบดวงตาเราผิวเราก็จะบางกว่าบริเวณอื่น
อืม
เก็บรายละเอียดแบบกระตุ้นรูขุมขนทั่วๆนะ เก็บพวกริ้วร่องเล็กๆตามผิวอย่างเงี้ยให้แบบฟูขึ้นแล้วก็เรียบเนียนขึ้นได้เลย
อันนี้เราทำแค่ข้างเดียวก่อน จะเห็นว่าข้างเนี้ยของจ๋าอ่ะมันจะห้อยกว่าข้างนี้ คิ้วจะต่ำกว่าข้างนี้เยอะมาก แต่เนี่ยเพิ่งทำไปข้างเดียว ชัดกว่าข้างนี้อีกคุณหมอโอเคค่ะ เราก็ทำเสร็จแล้วเนาะ ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ทั้งเก็บเหนียง เก็บข้างแก้ม แล้วก็ยกตรงหางคิ้วขึ้นไปด้วย คือมันจะรู้สึกตึ๊ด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  แต่ไม่ได้รู้สึกเจ็บ เป็นสิ่งที่แบบทนได้ ที่ทำไปวันนี้มันจะเห็นผลอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเห็นผลมากขึ้นเรื่อยๆ ชัดเต็มที่ที่สุดก็คือประมาณ สองถึงสาม เดือนขึ้นไป แล้วก็จะอยู่ตรงนั้นน่ะได้อีกประมาณ หนึ่ง ปี แต่ก็แนะนำเลยว่าให้มาทำที่ Skin Design Clinic เพราะคุณหมอเนี่ยคุยง่าย เข้าใจ แล้วก็ช่วยวิเคราะห์เรื่องปัญหารูปหน้าของเราว่าควรเสริมควรแก้ตรงจุดไหน อีก สองสาม เดือนแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ